สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมียวสตอรี่กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เมียวสตอรี่ขอนำเสนอนิยายแฟนตาซี เรื่องอลัมเดีย ภาคนครเหน็บหนาว ตอนที่ 2 ผู้พิทักษ์แห่งศิลาปรากฏตัว บนพื้นขาวโพลนมีรอยเท้าเกิดขึ้น เส้นทางที่รอยเท้ามุ่งไปนั้นเลาะแม่น้ำไม้เข้าไปยังป่ามืดมน สถานที่ซึ่งเต็มไปด้วยไอเวทชั่วร้ายที่เดรบีสร้างขึ้น นางมักใช้สถานที่แห่งนั้นประหารนักโทษและกักขังจิตอาฆาตของเหล่าวิญญาณเอาไว้ เพื่อปกป้องสถานที่แห่งนั้น อาซาหนึ่งในขุนพลของเดรบีควบม้าเร็วผ่านเส้นทางนั้นมาพอดี ท่านเห็นร่องรอยที่เนราและเรทิ้งเอาไว้ ก่อนหิมะที่ตกใหม่จะปกปิดร่องรอยนั้นจนหมด เขาบังคับม้าให้หยุดในทันที พินิจเพียงครู่เดียวก็คาดเดาเอาว่าอาจเป็นฝีเท้าของผู้บุกรุก และพวกมันคงหนีไปได้ไม่ไกล จึงออกคำสั่งให้พลทหารที่ติดตามมาด้วยนั้น แบ่งกำลังออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งเดินทางกลับเข้าปราสาทไปก่อน ส่วนเขาและพลทหารที่เหลือจะติดตามรอยเท้านั้นไป ม้าเร็วควบไปตามรอยเท้าจนได้พบเข้ากับราจอร์จชายเฒ่าลากเลื่อน ท่าทางพิรุธของราจอร์จทำให้อาซาเกิดความสงสัย ขุนพลหนุ่มมองดูรอยเท้าเกิดใหม่บนพื้นหิมะ ทอดยาวไปด้านหลังของราจอร์จและมีเพียงรอยเท้าของราจอร์จเท่านั้นที่สวนกลับออกมา อาซาลงมาจากหลังม้า เขานึกสงสัยว่าในเลื่อนที่ชายเฒ่าลากมาด้วยนั้นต้องมีผู้บุกรุกซ่อนตัวอยู่ อาซาทำท่าจะเปิดดู แต่ราจอร์จกลับเอ่ยขัดขึ้นเสียก่อน นั่นยิ่งเป็นพิรุธให้ราจอร์จดูน่าสงสัย <coughs> ข้าเกรงว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่ท่านควรทำ เมื่อผ้าคลุมเปิดออก ภายในเลื่อนมีซากของกวางถูกชำแหละเป็นชิ้น ที่รู้ว่าเป็นกวางนั้น เพราะหัวของมันก็ถูกราจอร์จเก็บมาด้วย ท่านคงไม่กล่าวโทษข้าด้วยเรื่องเล็กน้อยนี้กระมัง เอากลับไป อาซาสั่งพลทหาร ลูกน้องรับคำสั่ง จัดการขนเนื้อกวางกลับปราสาทเพื่อเติมเสบียง เหลือไว้เพียงเนื้อชิ้นสุดท้ายเป็นค่าตอบแทนให้พรานเฒ่า นั่นสำหรับท่าน ชายแก่ที่อาศัยอยู่ลำพัง คงเพียงพอให้ประทังชีวิตไปได้หลายวัน อาซายกยิ้มมุมปาก ชายคนนี้ในอดีตเคยวิ่งตามหลังราจอร์จเป็นเด็กชายตัวน้อยที่ราจอร์จเมตตา มอบความรักให้ราวกับลูกแท้ๆของตน แต่เมื่อเขาเติบใหญ่และเชี่ยวชาญในการใช้อาวุธ เขากลับเลือกหนทางที่ราจอร์จไม่เคยคาดคิด เขาหลงใหลในอำนาจมืด จนไม่หลงเหลืออาซาคนเดิมที่ราจอร์จเคยรู้จักอีกแล้ว ชายเฒ่าบีบสองมือไปบนเลื่อนไม้ด้วยความคับแค้นใจ เขาโกรธตัวเองที่ไม่อาจสั่งสอนให้อาซาเป็นคนที่ดีกว่านี้ได้ คุณลุง คุณลุงคะ เนราร้องเรียกหลังเขย่าตัวเรที่เย็นเฉียบยิ่งกว่าก้อนน้ำแข็งเสียอีก เขาหมดสติไปตอนไหน เนราไม่ทันสังเกต ราจอร์จรีบเร่งเข้ามา เขาถอดเสื้อคลุมหนาให้ชายหนุ่มได้ห่ม เนราที่อดทนต่อความเหน็บหนาวไม่ไหว รีบมุดตัวเข้าไปใต้ผ้าคลุมผืนนั้นเช่นกัน หญิงสาวใช้ความอุ่นของร่างกายโอบกอดเรเอาไว้ในอ้อมแขน ขณะที่ราจอร์จเร่งลากเลื่อนกลับไปยังบ้านพักของตน โดยมีเนราและเรนั่งไปในเลื่อนนั้นด้วย ไม่รู้ว่าคิดผิดไปหรือเปล่า แต่เมื่อเลือกที่จะช่วยแล้ว ราจอร์จจะช่วยให้ถึงที่สุด บ้านไม้หลังหนึ่งไม่ได้ใหญ่โตมากมาย แต่ก็ไม่ได้เล็กจนคับแคบ สร้างล้อมรอบต้นไม้ใหญ่ ราวกับเป็นส่วนหนึ่งของตัวบ้านหลังนั้นด้วย ยามเปิดประตูเข้าไป เนราจึงได้เห็นว่าสิ่งที่ตนคิดไว้ไม่ผิดเลย บ้านหลังนี้กับต้นไม้ใหญ่ถูกประสานเข้าด้วยกัน เป็นบ้านที่น่าอยู่ บันไดวนถูกสร้างอยู่ในลำต้น เพื่อเดินขึ้นไปยังโพรงด้านบน ราจอร์จแบกเรขึ้นไปบนนั้น ภายในโพรงนั้นมีฟูกนอนพร้อมผ้าห่ม เดิมทีมันเป็นห้องพักของราคิน น้องชายของราจอร์จทว่าเขาไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้ว พวกเจ้าพักที่นี่ไปก่อน ห่มร่างเขาให้อุ่น แล้วอย่าลืมเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เขาด้วย พูดจบก็หยิบเอาชุดของน้องชายมาให้คนแปลกหน้าได้เปลี่ยน เนรายังไม่ทันเอ่ยขอบคุณ ราจอร์จก็ลงไปด้านล่างเสียก่อน นายต้องไม่เป็นอะไรนะ เป็นครั้งแรกที่เนรารู้สึกหวาดกลัวต่อการสูญเสีย เธอไม่อยากให้เรจากไป ไม่ใช่เพราะความรัก แต่เธอกลัวที่จะอยู่ในสถานที่ที่ไม่รู้จักแบบนี้คนเดียว เนราลงมือเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรด้วยตัวเอง ทำให้เธอได้เห็นสร้อยคอยาว ห้อยอัญมณีสีอำพันเอาไว้ หญิงสาวหยิบเอาจี้นั้นมาพลิกไปมาอยู่หลายคราก่อนวางมันลงตามเดิม เสียงแก้วตกกระทบพื้น ของเหลวด้านในกระจายหกเลอะพื้นไม้เป็นวงกว้าง ทำให้เนรารู้ตัวว่ามีคนอยู่ด้านหลังของเธอ ราจอร์จยืนนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนปรี่เข้าไปตรวจดูอำพันบนคอของเร ประกายวาวฉายขึ้นบนดวงตาสีน้ำตาลหม่น ท่าทางตกใจแปลกใจปนกันจนแยกไม่ออก เขาเหมือนจะร้องไห้และหัวเราะในเวลาเดียวกัน <laughs> เจ้าหนุ่มฟื้นขึ้นมาสิ ราจอร์จเขย่าตัวเร พยายามปลุกให้เขาตื่นขึ้นมา ทว่าร่างกายนั้นอ่อนแอเกินกว่าจะฟื้นคืนกำลังในชั่วครู่ บวกกับตอนนี้อาการของเรไม่สู้ดีนัก พิษจากไข้สูงทำให้เขาไม่ได้สติ หยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะ เนราเข้าห้าม เขาฟื้นแน่ แต่เราต้องช่วยเขาก่อน หมอสาวตรวจดูอาการของเรก็พบว่าไข้ขึ้นสูงกว่าก่อนหน้านี้มาก เธอจึงจัดการป้อนยาลดไข้ที่สั่งราจอร์จเอามาให้ เช็ดตัวลดไข้พร้อมกับคอยดูแลเรไม่ห่าง เช่นเดียวกับราจอร์จที่คอยเฝ้าดูคนทั้งสองไม่คลาดสายตา จนอาการของเรดีขึ้น เขาจึงขอตัวไปพักผ่อน เปลวไฟในห้องนั่งเล่นติดขึ้นจากผงเวทสีส้ม ที่ราจอร์จเทลงในเตาผิง รูปร่างของเปลวไฟปรากฏเป็นใบหน้าของชายหนุ่มขึ้นมา เขามีผมยาวสวยรวบครึ่งไว้ด้านหลัง คิ้วสีน้ำตาลเข้ม ในตาคมกริบสีเดียวกับคิ้วหนา ภายใต้รูปโฉมงดงามนั้น ทว่าเขากลับเป็นถึงผู้นำแห่งกองกำลังพิทักษ์อลัมเดีย เขากลับมาแล้วครับท่าน ผู้พิทักษ์แห่งศิลา ราจอร์จรายงาน ภายในโพรงห้องชั้นบน เนราทอดสายตาออกไปผ่านช่องหน้าต่างกลมกั้นด้วยกระจกบานใหญ่กว่าใบหน้าของเธอนิดหน่อย ในหัวคิดแล้วคิดอีกก็ยังหาคำตอบไม่ได้ จะว่าไปการที่รถตกสะพานในครั้งนั้น อาจทำให้เธอและเรข้ามมายังอีกมิติหนึ่ง คงเป็นเหตุผลเดียวที่หมอสาวพอจะกล่าวอ้างได้ในตอนนี้ หมอเนีย เรตื่นขึ้นจนปรับโฟกัสสายตาได้แล้ว เขากวาดสายตาดูจนครบรอบ จึงได้เห็นหมอสาวนั่งพิงหัวของตัวเองกับกระจกกลมราวกับกำลังใช้ความคิด อ่ะ ตื่นแล้วเหรอ นายเป็นยังไงบ้าง เนราคลานเข่าเข้าไปดูคนไข้ของเธอทันที มือเรียววางทาบลงบนหน้าผาก ก่อนจะเลื่อนลงมาที่ซอกคอ อุณหภูมิในตัวเขายังอุ่นอยู่เลย หายแล้วล่ะ เรจับมือของหมอสาวมากุมเอาไว้ พร้อมกับส่งยิ้มหวานให้เธอ ทั้งที่ใบหน้าของเขาในตอนนี้ซีดเซียวไร้เลือดฝาด ผมขอโทษนะ ผมคงทำให้คุณหมอตกใจไม่น้อย รู้ตัวก็ดีแล้ว เนรากัดฟันกรอด เจ้าหมอนี่หวังใช้โอกาสนี้ทำคะแนนสินะ หมอสาวดึงมือของตัวเองออกก่อนจะทุบเข้ากลางหน้าผากของเรไปหนึ่งที แต่ชายหนุ่มเจ้าสำออยกลับร้องออกมาเสียงดัง ทำให้ราจอสที่กำลังเตรียมมื้อเช้ารีบวิ่งขึ้นมาดู เขามาพร้อมกับผ้ากันเปื้อนครึ่งตัว ทัพพีไม้หนึ่งอัน หน้าตาลนลานไปหมด ทว่าภาพที่เขาได้เห็น ผู้ครองศิลากำลังออดอ้อนหมอสาว ราวกับคู่รักข้าวใหม่ปลามัน ราจอสจึงกลับลงไปเตรียมมื้อเช้าอีกครั้ง พร้อมกับยกขึ้นมาให้ถึงห้องนอน เขาตั้งใจทำทั้งหมดนี้เพื่อเร เจ้าหนุ่มคนนั้นเป็นผู้พิทักษ์แห่งศิลาศักดิ์สิทธิ์ที่มาเพื่อปลดปล่อยอำนาจมืดในอาลัมเดีย ราจอสคิดแล้วคิดอีกด้วยความสับสน เจ้าหนุ่มร่างเล็กคนนั้นดูอ่อนแอและไร้ประโยชน์ เหตุใดเซเลนาจึงเลือกเขามาทำหน้าที่นี้ อาการเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง ราจอสเปิดบทสนทนาก่อนจะใช้ส้อมไม้จิ้มเอาเนื้อกวางเข้าปาก ยังมีไข้อยู่ คงต้องพักอีกสักวัน เนราแทรกขึ้น ทั้งที่คนถูกถามอ้าปากเตรียมจะพูด กลับต้องหุบปากลงเคี้ยวชิ้นเนื้อในปากต่อไป พวกเจ้าอยู่ที่นี่นานไม่ได้ ที่นี่ใกล้เดระบีเกินไป พวกเจ้าจะเป็นอันตราย ใครคือเดระบี หมอเนียถาม พวกเจ้าไม่รู้เหรอ ราจอสสวนกลับ แววตาฉงนยิ่งกว่าหมอเนียเสียอีก ให้ตายสิ พวกเจ้ามาที่นี่โดยไม่รู้อะไรเลยงั้นเหรอ เมื่อไร้คำตอบจากทั้งสองคน ราจอสถอนใจแรง หากต้องเล่าเรื่องราวทั้งหมดคงใช้เวลาทั้งวัน จึงรวบรัดตอบไปเพียงสั้นๆ เธอคือคนที่ทำให้ฤดูต่างๆในอลัมเดียหายไป น้ำเสียงและสีหน้าจริงจังของราจอสทำให้คนที่นั่งตรงกันข้ามอย่างเรกลืนอาหารลงคออย่างยากลำบาก ทำไมต้องทำสีหน้าน่ากลัวแบบนั้นด้วย เรได้แค่คิดแต่ไม่กล้าเปล่งคำพูดออกมา อลัมเดีย คิ้วเรียวขมวดเข้าหากันจนขึ้นปม คลับคล้ายว่าเคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน เนราพยายามรื้อความทรงจำ จนภาพในหัวได้ฉายขึ้นอีกครั้ง แม่ แม่จะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นกับลูก จำไว้นะ อย่าไปที่อาลัมเดียเด็ดขาด สองมือของแม่บีบแขนลูกสาวจนเกิดรอยแดง ตอนนั้นเนราอายุเพียง9 ขวบเท่านั้น และนั่นก็เป็นครั้งสุดท้ายที่เธอได้เจอแม่ ความทรงจำที่เคยเลือนหายไป ปรากฏเป็นภาพให้เนราได้เห็น หมอสาวหายใจทีรัวราวกับเหตุการณ์ในวันนั้นกำลังเกิดขึ้นซ้ำอีกครั้ง เจ้าไม่สบายหรือเปล่า เรเอื้อมมือไปจับคุณหมอ การสัมผัสทำให้อีกฝ่ายรู้สึกตัว เนรามองหน้าเรไร้คำพูด เธอเห็นเขาในความทรงจำนั้นด้วย แม้จะเป็นวัยเด็ก แต่ใบหน้านั้นมันเหมือนกับเรในตอนนี้มากๆ หมอสาวสูดลมหายใจลึกเข้าปอด เพื่อเรียกสติของตัวเองให้กลับคืน เธอสูดลมหายใจเข้าและปล่อยออกอยู่หลายครั้ง ได้เวลาแล้วล่ะ ราจอดพูดขึ้น เรถามกลับทันที เวลาอะไร ก็เวลาที่พวกเจ้าต้องออกเดินทางนะสิ พวกเจ้าจะมัวชักช้าไม่ได้ ยิ่งอยู่ที่นี่นาน เดรบีจะตามตัวพวกเจ้าได้ง่ายขึ้น เขตหวงห้ามนี้มิใช่ใครจะเข้าออกได้โดยง่าย พวกเราต้องกลับบ้าน แค่นั้น เนราแทรกขึ้น หมอสาวจ้องเข้าไปในดวงตาของบุรุษร่างสูงใหญ่ นอกจากสีหน้าเรียบนิ่งแล้ว แววตาของเขายังเต็มไปด้วยความขุ่นเคือง แค่บอกพวกเราว่าทางออกจากที่นี่อยู่ที่ไหน พวกเราจะขอบคุณท่านมาก พวกเจ้ามาทางไหนก็กลับไปทางนั้น ราจอตอบด้วยเสียงเอือมระอา เจ้าสองคนนี้ไม่ได้มาที่นี่ เพราะต้องการกอบกู้อลัมเดีย ใช่ เราอาจจะต้องว่ายน้ำกลับไป เรพูดตาใส รอยยิ้มไร้เดียงสายิ่งกว่าเด็กน้อยเสียอีก ทำไม ไม่ได้เหรอ ชายหนุ่มแก้เขินด้วยการถามกลับ เจ้าของสายตาทั้งสองคู่ ประกายในแววตานั้นนายอย่างเห็นได้ชัด ราจอร์ดดูหนักใจเป็นพิเศษ เขาถอนหายใจแรงออกมา ทำไมผู้ครองศิลาจึงไร้ปัญญาเยี่ยงนี้ นอกจากมีร่างกายที่อ่อนแอแล้ว เขายังโง่เขลาอีกด้วย หรือบางทีตัวเขาอาจคาดหวังสูงเกินไป ข้าบอกได้แค่นั้น ราจอร์ดยืนขึ้น ในเมื่อแขกทั้งสองต้องการจะไปเขาก็ไม่ขัดขวาง เจ้าของร่างสูงใหญ่ทำท่าจะเดินออกไป กลับถูกเนร่าร้องทัก นั่นท่านจะไปไหน ฝ่าเท้าย่ำลงจุดเดิมอีกครั้ง เอียงตัวมองคู่สนทนา ขณะที่กำลังจะเอ่ยปากบอก เสียงฝีเท้าของม้าดังลอยตามลมมาไกลๆ ราจอร์จที่ระแวดระวังตัวเองอยู่แล้ว จึงสั่งให้เนราและเลรีบซ่อนตัว ชายหนุ่มและหญิงสาวถูกผลักเข้าห้องลับ เบียดเสียดกันในความคับแคบ ทว่าภายในห้องลับนั้นกลับมองเห็นเหตุการณ์ภายนอกได้อย่างชัดเจน ราวกับส่องกระจกเงา ราจอร์จยืนสงบนิ่งต่อหน้าบุรุษในชุดคล้ายเครื่องแบบทหารสีดำสนิท มีผ้าคลุมยาวด้านหลังสีเดียวกับชุด เขากำลังพูดคุยกับราจอร์จทว่าคนในห้องลับกลับไม่ได้ยินบทสนทนา เนราจับจ้องทุกการเคลื่อนไหว หมอสาวให้ความสนใจกับชายแปลกหน้าคนนั้นมาก ท่าทางหงุดหงิดงุ่นง่านนั้นกำลังประโคมคำพูดเกรี้ยวกราดใส่คนตัวสูงกว่า โดยที่อีกฝ่ายสงบนิ่งไร้คำโต้แย้ง เขาคืออาซา ชายผู้เกรี้ยวกราด เขาได้รับคำสั่งจากราชินีเดรบีให้นำตัวราจอร์จไปยังปราสาท เดรบีปรารถนาสิ่งเดียวจากราจอร์จมาโดยตลอด นั่นคือรักแท้ ความรักที่ถูกเซเลนาช่วงชิงไป จบลงแล้วนะคะ กับอลัมเดียร์ ภาคนครเหน็บหนาว ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเมียวสตอรี่ และติดตามรับชมอลัมเดียร์ ภาคนครเหน็บหนาวในตอนต่อไปด้วยนะคะ